สวัสดีครับอยู่กับผมอ่ะอันเกมเมอร์ชแนลนะ วันนี้จะมาเล่น Minecraft part แรกนะ ผมก็เล่นมานิดๆหน่อยๆแล้ว ผมแบบ กดอัดไม่ทันนะตอนเล่นครับ ก็เอาแบบเล่นกันเลยนะ เริ่มแล้ว ขอแป๊บหนึ่ง กระตุกนะ <laughs> กระตุกนะฮะ เฮ้ยลืมแป๊บ ขี้ลืมหน่อยฮะผม คนคนแบบขี้ลืมมากๆโอ้เอาขวานมาก่อนครับ ว่าทำไมภาพเป็นแบบนี้ฮะ เพราะว่าผมจะบอกแล้วกันผมลงหมดสวยงามนะ ก็เลยเป็นแบบนี้ไงฮะ ไม่ใช่ลงพิจูแพ็กนะฮะ ลงหมดสวยงามฮะ โอ้ย ผมจะเล่นในพิจูแพ็กนะอันนี้นะ พิจูแพ็กที่มันเป็นรูปอะไรเนี่ยนะ ผมไม่ได้เล่นนะ ไปแต่ต่อ แป๊บหนึ่ง หมดแล้วใช่ไหมตัวนี้ แค่นี้นะฮะ รอตัดต่อฮะ ได้ยินเสียงอะไร เฮ้ยเจออาหารแดกเจออาหารกินแล้วนะฮะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งบัว <laughs> เจอบัวต้องรีบข้าไปก่อนนะ เจอของดีฮะ ไปใส่แล้วล่ะ บัวค่อยไปพุ่นแล้วบอก ตายแน่แกต้องตายแกต้องตายนี่ เจอแกะพอดี พี่แกะขอข้าหน่อยนะพี่แกะ ในงานแกะกับ โอ้คนแกะมาละต่อไปก็ไก่ฮะ ขอหน่อยนะไก่พี่ไก่ครับ คงไม่มี มีแม่ใครชื่อไก่นะผมก็ขอโทษนะ เฮ้ยทุย ไปทาง ไปกันต่อเลย โอ้โหตรงนี้เยอะมากอะ ตบตบครับนี่นัดเดียว นัดเดียวตาย ตบอีก สวัสดีจนแค่ผมข้างๆกระตุกกระตุก กระตุกกระตุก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 นะ ตุกตักตุกตุกตุก โอ้ยได้เนื้อเยอะแล้ว เอาบัวต่อฮะ โอ้มีเสียงแทรกนิดนึงนะ น้องผมยังไม่แน่นอนนะ โอ้ ตอนนี้ผมก็จะฆ่าหมาเลย หมาเขาก็ได้ ผมจะ ปล่อยมันไว้แล้วกันนะ ขุดไม้ต่อแล้วกัน หรือว่าจะขุดเหมืองดีฮะ เออน่าจะขุดเหมืองก่อนนะ เอานี้เพิ่มมะ ปึ๊บ แล้วก็เพิ่มมะตึ๊บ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  ตึ๊บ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  อ๋อ ข่าวครับ นี่จะแจ้งนิดนึงอะ ผมก็ต้องขออภัยหน่อยนะถ้ามีเสียงแทรกอะไร ผมขออภัยเป็นอย่างยิ่งนะถ้ามีเสียงแทรกนะฮะ อ๋อ คนในบ้านผมก็ยังไม่มานอนนะ ผมลงตอนกี่ทุ่มนี่ สองทุ่มห้าแปดเองฮะ เก็บสามทุ่มแล้ว อ๋อ แป๊บนึงนะ ปวดที่อยู่กันนะ หินยัง ยังไม่ว่างทำเท่าไหร่ อ๋อ ทำไมเยอะเลย ผมจะขุดลงไปอีกชั้นหนึ่งเนาะ นี่ อึด น่ามีเสียงแทรกผม ทีนี้ผมพูดเยอะละ ช่างมันไปเถอะฮะ นี่คือวิธีการ สร้างบ้านของผมนะฮะ แบบนี้ละผมจะใช้ที่ไปต่อฮะ พุดพุดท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 ุด มั่วฮะ โอ้ย เป็นหวัดอยู่ฮะ โอ้ย แป๊บนึงโอ้โหโอ้โห โอ้ขวดไปเลยฮะ ขวดเท่านี้ก็น่าจะได้แล้วมั้ง สร้างประตูกันประตูใช้กี่อัน เดี๋ยวก็ได้ละประตู ประตูมาวางจึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ ชึบ <laughs> ดูประตูฮะ
อนิเมะเลยค่ะ
อนิเมะเหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมคุยกับพี่นะเมื่อกี้ จากช่องมาเวลทีวีนะ วายเอือ วายแสงจันทร์ ไปขุดไม้เพิ่มกัน ไว้ทำฐานนะ ผม ขุดเพิ่มกันนะฮะ ที่มีเสียงแทรกเยอะมากนะ ถึงตอนนี้ นี้ก็ยังไม่ดึกเท่าไหร่ ถ้าอยากให้มันไม่ดึกผมก็ บางครั้งผมก็จะลงสี่ทุ่มเลยนะ แต่ว่า เอ่อควรจะให้ปิดโทรศัพท์มาแล้ว ผมเลยมาลงตอนนี้ฮะ โอ้ย โอ้ย กระตุกฮะ กระตุก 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 กระตุกอย่างมากเลยฮะ ตัดอย่างเดียวฮะ เศรษฐกิจตัดนะ ตัดอย่างเดียวนะผม ยังไม่ อืม โอ้ ผมรีบวิ่งกลับบ้านกัน เฮ้ย ใกล้ค่ำแล้วไง ผมกลับบ้านกันนะฮะ ใกล้ค่ำแล้ว เอานี่มาด้วย เฮ้ย ยังไม่ได้ทอดเลย แป๊บนึง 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 แป๊บนึงนะฮะ คือจะค่ำแล้ว ผมใส่ตาสั้นนะฮะ โอ้ ไปดิ อืม ไปไป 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 เป็นบ้านะ โอ้ ผมเป็นบ้าเอง ไป ใส่ไปข้างบน ไปข้างล่าง เผาเอาถ่านก่อนนะ เดี๋ยวไม่มีอาหารกินอีก โอ้ กดไปดูนู่นเลย คือมันอะไรตรงนี้ โอ้ย ไปตรงนู้นทำไม มากันเนี่ย เปิดได้ฮะ มึงกัดกูโดนมึงก็ตีดิ ตีกูโดนมึงตีไปดิ ตีโดนมาดิ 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 <laughs> เพิ่มนะฮะ เอานี่ไปแทนนะ พลังงานเยอะกว่านะเอาสองอัน จะทำท็อตนะฮะ ท็อตไม่ค่อยมี ทำอันหนึ่ง เออไว้แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ จะไปหมดเลยอะ โอ้ มีแผ่น โอ้ โอ้โหเป็นแบบนี้ฮะไฟแบบ โอ้ที่พี่เขียว พี่เขียว ก็ขอปิดนะฮะผมขอปิดถ้าพี่เขียว เดี๋ยวผมเจอระเบิดนะ ไข่นิดหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งฮะ โอ้ยผมผม ไปไหนเนี่ยมัวเตียดนวลนวลเนียมากฮะ ผมก็จะแคสเกมไม่นานมากละยี่สิบนาทีฮะ จะไม่ได้สิบนาทีละ ถ้าถามผมว่า พี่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 เปิดไวไฟไว้ทำไม ก็เปิดให้มันกินแบตเฉยๆนะ เอา เฮ้ย ไปไหนอ่ะ วาย แล้วจะทำยังไง แล้วจะทำยังไง นี่กันนะ เดี๋ยวมันเจอมันตุ้มอีกนะ อย่างนี้กันนะ อืมผมนิ่งๆผมก็ยังยังเล่นๆไปมาเนี่ยละ โอ้ น่าจะไม่เห็นผมนะ พี่เปอร์นะ มันโง่อยู่นะพี่เปอร์นะมันโง่ฮะ แป๊บปิดโหมดซอมบี้นะ เฮ้ยมันกากเกินนะ ผมจะไม่ใช้ตรงนี้เด็ดขาดนะ เสียงเหรอร้อยหมดเลยผม วาย อันนี้ยังไม่ได้นะ ไหนเอ้ยอันนี้ก็ปลดล็อกได้แล้วนี่นะ นี่ฮะ เอออันเนี้ย นั่นตรงนี้เป็นยัง เป็นยังบอกว่าจะพูดอย่างนั้นดำไหมโอ้ย ยังครับ แป๊บนึงนะปรับเก่าก่อน
ไม่พี่ไม่ได้กวน
ปิดจะแพ็กก่อน เอา ปรับนี่พี่เก่าครับ พี่ครับ ไม่เอาอันนี้ อืม เป็นยังไง โอ้ เอา อันนี้ อืม อยากได้แบบ จัดอันเก่าไงฮะ อันนี้เป็น อืม ทำไมไม่ได้อยู่ตัวนี้หมดเลย ขอ ใส่ไปยัง อ่ามาครับ อี พี ที่หนึ่งผมก็ต้อง ขอกราบสวัสดีเลยนะ สวัสดีครับ ใครชอบมากๆ ถ้าชอบกด กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะ